นี่คือเขาแหลมหญ้า นู่นตรงนู้นคือแหลมหญ้า
สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้มาพบกับการท่องเที่ยวระหว่างวันหยุดสงกรานต์ เรามาเที่ยวทะเลกันครับที่หาดแม่รำพึง ทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเราก็ดูวิวสวยๆหลังจากนี้เราไป ดู ที่เที่ยวต่อกันนะครับก็คือ อุทยานเขาแหลมหญ้าครับอยู่ใกล้ๆกันครับข้ามเขามานิดเดียวเองครับตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไปครับ ไม่น่าเชื่อนะครับแค่เขาลูกเล็กบังข้างหลังเราก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรพอเข้ามาเจอถึงจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้มีเป็นที่อุทยานดูแลอยู่นะครับตอนนี้เขาก็มีนักท่องเที่ยวมา เขาจะมีรถรับส่งครับ ฟรีครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ถ้าจะเดินก็เหนื่อยหน่อยนะครับประมาณ500 เมตรแต่ว่าก็ต้องเดินขึ้นเขาเขามีรถรับส่งวิ่งแป๊บเดียวถึงครับ วันนี้เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับทางกรมอุทยานเขาบอกว่าฟรีครับ
เดี๋ยวก็จะไปการรถ
รับส่งฟรีแล้วก็ค่าผ่านทางขึ้นมาดูนี่ก็ฟรีครับ อุทยานเขาแหลมหญ้ากลุ่มหมู่เกาะเสม็ด ตรงข้ามที่มองเห็นริบๆก็คือเกาะเสม็ดครับ ที่นี้ก็จะมีร้านสวัสดิการนะครับมีอะไรขายเยอะแยะครับนักท่องเที่ยวไปถึงก็สามารถที่จะซื้อได้ มีสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะครับอยู่ข้างๆ เราก็เดินดูพื้นที่ทางซ้ายมือก็จะเป็นสะพานเชื่อมออกไปนะครับให้ไปถ่ายรูปแล้วก็มีท่าเรือที่จะลงเรือไปเกาะเสม็ด ทางขวามือเลียบเขาไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับตอนนี้เราเดินไปดูใน ที่ทำทางเชื่อมเข้าไปในพื้นที่ของอ่าว ทางซ้ายนี่ครับเห็นไหมแยกไปเป็นท่าเรือที่จะขึ้นเรือไปเกาะเสม็ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่ครับ ของกรมอุทยานและก็ ของทหารเรือครับ เรือที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเรือของเจ้าหน้าที่ อยู่ริบๆฝั่งนู้นนะครับอยู่ทางซ้ายมือก็จะเป็นระยองรีสอร์ทเป็นโรงแรมครับ หรูและก็เงียบสงบดี แม่บ้านก็เลยมานั่งถ่ายรูปซะหน่อย ก็โอเคครับวันหยุดเราก็มาเที่ยวกันเพื่อที่จะผ่อนคลาย หาดทรายขาว สวยแบบเงียบๆแอบ สวยอยู่มุมหนึ่งของเขา ฝั่งตรงนู้นฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหาดแม่รำพึง เขื่อนยื่นลงไปในอ่าวเล็กๆนี้ก็จะทำให้เราลงไปถ่ายรูปเอา วิวสวยๆ นี่คืออุทยานเขาแหลมหญ้าครับ ออกจากกรุงเทพมาแค่2 ชั่วโมงก็ถึงครับตีรถมาถนนหนทางสะดวก สามารถที่จะ ตียาวมาถึงระยองแล้วก็เลยมานิดเดียวครับ เลี้ยวเข้ามาตามแผนที่
นี่คือเขาแหลมหญ้า
ก็จะเจอหาดแม่ลำพึง เลยไปอีกหน่อยนึงก็จะแอบอยู่หลังเขาก็จะเป็น
ตรงนู้นคือแหลมหญ้า
อุทยานเขาแหลมหญ้าครับ สำหรับอุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนี่นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ132
อุทยานเขาแหลมหญ้า
ตารางกิโลเมตร เป็นอุทยานที่เป็นหมู่เกาะติดชายฝั่งนะครับ ทอดยาวไปตั้งแต่ หาดแม่ลำพึงยาวประมาณ6 กิโลเมตรครับ แล้วก็รวมอีกเกาะเล็กเกาะน้อยที่อยู่ในเกาะและก็อยู่ข้างๆอีกประมาณ8 เกาะครับ เป็นพื้นที่ที่ เอาไว้ให้กับประชาชนได้มาพักผ่อนกันนะครับโดยการควบคุมดูแลของกรมอุทยาน ทางซ้ายมือนี่นะครับที่ทางเดินเลาะไปกับริมฝั่งของ ทะเลนี้ก็จะเป็นพื้นที่ศึกษาธรรมชาติของเขาแหลมหญ้าครับ ประชาชนวันหยุด ช่วงเย็นๆก็แวะมาเที่ยวกันครับ ไปมาสะดวกครับ มาจากกรุงเทพแค่200 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ มาเช้าเย็นกลับได้ อย่าลืมนะครับว่างก็วันหยุดมาเที่ยวกันครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับจังหวัดระยอง ขอเชิญมาเที่ยวกันนะครับ ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับครับก็จะมีรถรับส่งมารอ วิ่งแป๊บเดียวก็มาถึงลานจอดรถที่อยู่ข้างล่างครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์ก็มีรถลาจอดเต็มไปหมดเลย ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับความปลอดภัย ไม่มีปัญหาครับ ดูแลทั่วถึงอย่าลืมกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ